สวัสดีค่ะ น้องนาย paphawarin นะคะ เอ๊ะวันนี้จะเรียกน้องนายได้ไหมเนี่ยต้องเรียกว่าแม่นายดีกว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะก็ <coughs> ตามที่หลายๆท่านก็รู้กันอยู่ว่า เอ่อลูกชายนะคะ ก็ไปบวชเป็นน้องเณรตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหา แล้วก็จริงๆจะมีกำหนดสึกก็คือ วันออกพรรษาหลังจากออกพรรษาแล้ว คราวนี้ ก็ด้วยเอ่อปัจจัยหลายๆอย่างก็คือว่า กิจกรรมทางการเรียนพอเป็นเณรเนี่ยหลายๆเอ่อกิจกรรมไม่สามารถทำได้ ไปทัศนเอ่อไปทัศนศึกษา ก็ไม่สะดวก แล้วก็เอ่อ คือโดยหลักๆเนี่ยมีผลกระทบกับเรื่องเรียนในการบวชเป็นสามเณรนะคะ ก็เลยเอ่อไปดูฤกษ์ดูยามมาว่า ให้สึกวันนี้สึกวันนี้เขาบอกว่าเป็นฤกษ์ดีฤกษ์เศรษฐี ถ้าไม่สึกวันนี้จะได้ฤกษ์สึกอีกทีนึงคือเดือนธันวา เราก็จะ ให้น้องเณรสึกก็อนุญาตให้สึกได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่วัดนะคะ ไปสึกน้องเณรนะคะ ไปไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินไปตามน้องเณรที่ กุฏิ <coughs> ของน้องเณรนะคะ ก็ได้ฤกษ์สึกเวลาเก้าโมง น้องเณร จะสึกเพราะอะไรเหรอครับ
สึกเพราะทางด้านการเรียนและกีฬา ทางด้านกิจกรรมของทางโรงเรียนครับ ถ้าเณรตามไม่ทันมันก็ไม่ได้
ยังไงต้องสึกวันนี้ใช่ไหมคะ
เลยต้องสึก ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูตอนสึกกันนะคะ
ครับ
รับลงแล้วว่านั่งตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อิมานิปัญจสิกขาวาทาเตเตเรนะสุขเตยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ เป็นไงเณรสึกแล้วเณรรู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
แล้วเมื่อกี้เนี้ยตอนที่พาให้อาราธนาศีลเนี่ยศีลห้าข้อมีอะไรบ้าง
ก็มี
ข้อที่หนึ่ง
ปา ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อที่หนึ่งคืออะไรห้ามเลย ห้ามฆ่าสัตว์
ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามรังเกียจสัตว์
ข้อที่สอง ห้ามลักทรัพย์ ห้ามที่สามห้ามประพฤติผิดทางเพศ แต่ตอนเนี้ยก็ยังเป็นเด็กอยู่
ทางกาม
พอหนูยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ยังยังไม่ต้องสอน เพราะว่าหนูยังไม่หนูยังไม่มีโอกาสที่จะประพฤติผิดไอ้ตรงศีลข้อนี้ คราวนี้ข้อที่สี่เนี่ยคือข้อที่สำคัญ ศีลเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อ ข้อที่สำคัญที่สุดอะคือศีลข้อที่สี่
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ใช่ พูดปด พูดเพ้อเจ้อ เอ่อ พูดหยาบคาย หรือพูดสิ่งไม่ดีเนี่ย ก็จะอยู่ในศีลข้อที่สี่ ข้อนี้สำคัญกับชีวิต เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดอะไรออกไปเนี่ย คำพูดมันจะเป็นเจ้านายเรา เนนเข้าใจใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
ใครมาว่าเรา ด่าเราเราห้ามด่าตอบ
ครับ
แล้วด่าใครพอด่าปั๊บถามว่ามึงว่ามึงด่าใครจะด่ามึงอะไรอ้อด่ามึงแล้วไปไม่โดนกูแล้วก็เดินยิ้มเข้าบ้าน
ครับ
เกิดเรื่องไหม
ไม่
เออ เนี่ยโยมสร้างบ้านเนี่ย สร้างกุฏิร้อยฝรั่ง ยังสู้ศีลให้บริสุทธิ์วันเดียวยังไม่ได้บริสุทธิ์ถือบริสุทธิ์วันบริสุทธิ์ในวันเดียวได้มากกว่าสร้าง คณะสงฆ์ แต่ทำอะไรก็ห้ามไปด่าว่าเขา
ครับ
ถ้าถามว่าด่าใครด่ามึงเอาด่ามึงแล้วไปไม่โดนกู
ครับ
ก็มาว่าด้วยศีลข้อที่ห้าคืออะไร
สุรา สุราเม
สุรา
เรยะ
สุราครั้งนี้เกียวก็ยังเด็กอยู่
ก็กินไม่ได้
ก็ยังอ่าเกียวก็ยังจะยังไม่แตะต้องเกี่ยวกับพวกสิ่งของมึนเมา ถ้าเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา วันนี้คือสึกแล้วเนี่ยได้รับศีลห้า พอรับศีลห้าแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเรารู้จักรักษาศีลต่อไปอ่ะศีลมันก็จะรักษาตัวเรานะคะ ก็เอาบรรยากาศการสึกของน้องหมีเกียวมาให้ดูนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ